ช่วงปลายฤดูร้อนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง บรรยากาศในชานเมืองรัฐนิวเจอร์ซีย์กลายเป็นฝันร้าย เมื่อหญิงสาววัยสิบหกปีชื่อ JeanetteDePalma ได้ออกจากบ้านและไม่เคยกลับมาอีกเลย หลายสัปดาห์ต่อมาสุนัขตัวหนึ่งเดินออกมาจากป่าพร้อมกับชิ้นส่วนแขนมนุษย์ในปาก การค้นพบอันน่าสะพรึงนั้นนำพาตำรวจไปยังหน้าผาหินแห่งหนึ่ง ซึ่งชาวบ้านเรียกกันด้วยชื่อที่ฟังดูน่าขนลุกว่า Devil's Teeth หรือผาเขี้ยวปีศาจ บนหน้าผาห่างไกลจากผู้คน เจ้าหน้าที่พบร่างของเจเน็ตในสภาพเน่าเปื่อย โดยรอบศพปรากฏสิ่งที่บางคนกล่าวว่าเป็นสัญลักษณ์พิธีกรรมลึกลับ และอาจเกี่ยวข้องกับเวทมนต์ดำหรือการสังเวยซาตาน ข่าวลือเริ่มแพร่สะพัดนำมาซึ่งความตื่นตระหนกในชุมชนเล็กๆแห่งสปริงฟิลด์รัฐนิวเจอร์ซีย์ กลายเป็นปริศนาที่ไม่มีคำตอบ และยังคงตามหลอกหลอนผู้คนมาจนถึงทุกวันนี้ วันนี้มิสทีเรียจะพาท่านผู้ชมพบกับคดีปริศนาแห่งรัฐนิวเจอร์ซีย์ การตายของ JeanetteDePalma อะไรที่เกิดขึ้นกับเธอ เธอถูกฆาตกรรม อุบัติเหตุ หรือบางสิ่งที่ดำมืดและชั่วร้ายเกินกว่าที่เราคาดคิด จะอยู่เบื้องหลัง ปริศนาการตายของ JeanetteDePalma ลัทธิซาตาน พิธีกรรม หรือฝีมือมนุษย์ JeanetteDePalma เป็นเด็กสาวในเมืองสปริงฟิลด์ทาวน์ชิพ ยูเนียนเคาน์ตี้ รัฐนิวเจอร์ซีย์ ในเวลานั้นเธออายุ สิบหก ปี และกำลังเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม เธอหายตัวไปเมื่อบ่ายวันจันทร์ที่ เจ็ด สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง โดยเธอออกจากบ้านบนถนนเคลียร์วิวโรด โดยบอกแม่ของเธอว่าจะไปขึ้นรถไฟที่ซัมมิตเพื่อไปบ้านเพื่อนในเบเกอรี่ไฮส์ซึ่งตั้งอยู่ห่างออกไปประมาณ แปด ไมล์ มีการคาดการณ์ว่าเธออาจตั้งใจจะโบกรถแทนการขึ้นรถไฟ ซึ่งเป็นวิธีการเดินทางที่ค่อนข้างปกติในยุค เจ็ดสิบ แต่เมื่อเธอไม่ถึงบ้านเพื่อนและไม่กลับบ้านในคืนนั้น พ่อแม่ของเธอจึงแจ้งความคนหายกับสถานีตำรวจสปริงฟิลด์ในวันรุ่งขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม ครอบครัวของเธอได้รับความช่วยเหลือเพียงเล็กน้อยจากการสืบสวนเบื้องต้น และต้องออกค้นหาเจเน็ตด้วยตนเอง หกสัปดาห์ต่อมาในวันที่ สิบเก้า กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง โศกนาฏกรรมก็ถูกเปิดเผย เมื่อสุนัขตัวหนึ่งนำแขนมนุษย์ที่เน่าเปื่อยกลับมาให้เจ้าของที่อาศัยอยู่ใกล้กับโฮเดเลลโครี เจ้าหน้าที่ได้ทำการค้นหาอย่างเร่งด่วนโดยสุนัขดมกลิ่น และในที่สุดก็พบร่างของเจเน็ตบนหน้าผาที่ชาวบ้านเรียกว่า The Devil's Teeth หรือผาเขี้ยวปีศาจ ร่างของเธออยู่ในสภาพเน่าเปื่อยอย่างมาก นอนคว่ำหน้าและยังคงสวมเสื้อผ้าอยู่ คำบอกเล่าเกี่ยวกับสภาพศพณจุดเกิดเหตุนั้นแตกต่างกันไป แต่ที่เห็นพ้องต้องกันมากที่สุดก็คือ ศพถูกพบภายในขอบเขตที่ทำจากกิ่งไม้และท่อนไม้คล้ายโลงศพ และมีไม้กางเขนขนาดเล็กที่ทำขึ้นหลายอันอยู่ภายในขอบเขตนั้น นอกจากนี้ยังมีรายงานอ้างว่าพบร่างของเธอบนสัญลักษณ์ของดาวห้าแฉกล้อมรอบด้วยซากสัตว์ที่ถูกทำให้พิการ พร้อมกันนั้นยังพบของใช้ส่วนตัวของเธอ เช่นเครื่องสำอางและขวดใส่บรรจุสารปริศนา ถูกพบห่างจากร่างประมาณแปดฟุต แต่กระเป๋าเงิน กระเป๋าสตางค์และสร้อยคอไม้กางเขนที่เธอสวมใส่เป็นประจำได้หายไป ภายในเวลาไม่กี่วัน หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นเริ่มรายงานข่าวโดยพาดหัวสุดสะพรึง พาดหัวฉบับหนึ่งถึงขนาดเขียนว่า เด็กสาวถูกสังเวยในพิธีแม่มด คดีนี้ได้สร้างความตื่นกลัวในบรรดาชาวเมืองที่คิดว่าอาจจะเป็นฝีมือของลัทธิบูชาซาตาน แม้แต่หัวหน้าตำรวจของเมืองสปริงฟิลด์ยังยอมรับว่าเจ้าหน้าที่คนหนึ่งได้ไปขอคำแนะนำจากแม่มดหรือร่างทรงในพื้นที่ และยิ่งสถานที่ที่พบศพก็ยิ่งเติมเชื้อไฟลงในข่าวลือ นั่นคือหน้าผาที่ชาวบ้านในละแวกนั้นเรียกว่าผาเขี้ยวปีศาจ แถมบริเวณโดยรอบคือป่าวัดชักเรสเวชั่นซึ่งมีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องลี้ลับและมนต์ดำยิ่งไปกว่านั้นไม่ถึงหนึ่งปีก่อนหน้านี้ เมืองใกล้เคียงอย่างเวสต์ฟิลด์ก็เพิ่งเผชิญคดีฆาตกรรมครอบครัวจอห์นลิส โดยที่ลูกสาววัยรุ่นครอบครัวนั้นเคยมีข่าวว่าสนใจศาสตร์ลึกลับและไสยศาสตร์ ทำให้บรรยากาศชุมชนแถบนี้ยิ่งตกอยู่ในความหวาดกลัวเพิ่มเข้าไปอีก แต่การสืบสวนของตำรวจในท้ายที่สุดก็ไม่สามารถหาสาเหตุของเหตุสลดนี้ได้ และคดีนี้ก็ถูกปล่อยทิ้งไว้เพื่อรอพยานหลักฐานเพิ่มเติมต่อไป จนกระทั่งในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ คดีนี้ก็มาถึงทางตัน หลังจากนักสืบและนักข่าวพยายามรื้อฟื้นคดีของเจเน็ตขึ้นมาอีกครั้ง แต่สิ่งที่พวกเขาได้รับคือข่าวร้าย เมื่อแฟ้มคดีอย่างเป็นทางการได้หายไป โดยตำรวจเมืองสปริงฟิลด์อ้างว่าแฟ้มทั้งหมดถูกทำลายด้วยน้ำท่วมที่เกิดจากพายุเฮอริเคนฟลอยด์ ซึ่งทำให้เกิดความสงสัยในการทำงานตำรวจในพื้นที่ เพราะถูกมองว่าเป็นข้ออ้างที่ฟังไม่ขึ้น ไปจนถึงว่าพวกเขาอาจจะจงใจปิดคดีนี้เพื่อใครหรืออะไร การสืบสวนคดีของเจเน็ตยังคงเปิดกว้างต่อไป ครอบครัวและญาติพี่น้องของเธอได้มีการก่อตั้งกลุ่มรณรงค์ที่ชื่อว่า Justice for JeanetteDePalma หรือคืนความยุติธรรมเพื่อเจเน็ต ซึ่งออกมาเรียกร้องให้มีการใช้เทคโนโลยี ดี เอ็น เอ สมัยใหม่ ตรวจสอบหลักฐานที่ยังหลงเหลืออยู่ แต่แม้เวลาจะล่วงเลยผ่านมากว่า ห้าสิบ ปีแล้ว คำตอบที่แท้จริง ก็ยังคงหลบซ่อนอยู่ในเงามืด และคำถามสำคัญที่ยังคงดังก้องอยู่ในใจคนทั้งเมืองยูเนียนเคาน์ตี้จนถึงปัจจุบัน เกิดอะไรขึ้นกันแน่บนหน้าผานั้น ทฤษฎีโด่งดังและเป็นที่รู้จักมากที่สุดก็คือ เจเน็ตถูกลักพาตัวและสังหารในพิธีบูชาซาตานหรือเวทมนต์ดำ แนวคิดนี้เริ่มต้นแทบจะทันทีหลังจากพบศพเธอในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ด้วยความแปลกประหลาดสถานที่เกิดเหตุและพาดหัวข่าวของสื่อที่จงใจปลุกกระแสความกลัว ในมุมมองของทฤษฎีนี้เชื่อว่าลัทธิลึกลับบางกลุ่มอาจเล็งเป้าหมายไปที่เจเน็ตเพราะเธอเป็นคริสเตียนผู้มีศรัทธา หลักฐานที่ใช้สนับสนุนทฤษฎีนี้ได้แก่ ไม้กางเขนที่ทำจากกิ่งไม้ ท่อนไม้รอบศพที่ถูกวางเหมือนโลงศพ ศิษยาภิบาลของเจเน็ต บาทหลวงเจมส์ เทส ถึงกับแสดงความเห็นต่อสาธารณชนว่า เธออาจถูกฆาตกรรมโดยกลุ่มลัทธิซาตาน เพราะความศรัทธาในพระเจ้าของเธอ เขากล่าวว่าเจเน็ตพยายามเทศนาคนกลุ่มนั้น เลยต้องจบชีวิตเพราะสิ่งนั้น นอกจากนี้ยังมีตำนานท้องถิ่นเกี่ยวกับกลุ่มแม่มดที่มีคำสาปว่าจะต้องฆ่าเด็กสักคนในช่วงวันฮาโลวีน และบางคนเชื่อว่าการตายของเจเน็ตอาจเป็นการเติมเต็มคำทำนายนั้น แม้เวลาจะผ่านไปหลายสิบปี ก็ยังมีจดหมายปริศนาปรากฏขึ้นมาบ้างเป็นระยะ ที่อ้างตัวว่ามาจากลัทธิบูชาซาตาน และอ้างตัวว่าเป็นผู้ลงมือฆ่าเธอ บางแหล่งข่าวที่ตรวจสอบไม่ได้อ้างว่าตำรวจเจอสิ่งที่น่าขนลุก เช่น ลูกศรที่แกะสลักบนไม้ ซากสัตว์ในขวดแก้ว แท่นบูชาจริงๆใกล้จุดพบศพ แต่สิ่งเหล่านี้ไม่ปรากฏในรายงานทางการใดๆ จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นิตยสารท้องถิ่นแนวเรื่องแปลกที่มีชื่อว่า วี ไอ เอ็น เจ ได้รับจดหมายนิรนามที่ระบุถึงศพของเด็กสาววัยรุ่นที่ถูกพบในเหมืองร้างบนแท่นบูชา ผู้อ่านหลายคนจำได้ว่านี่คือคดีของ JeanetteDePalma ทำให้ความสนใจของสาธารณชนพุ่งขึ้นมาอีกครั้ง มาร์คโมแรนและเจสซี่พอลแลกนักเขียนท้องถิ่นทุ่มเวลาหลายปีตามสัมภาษณ์พยาน ทฤษฎีและรายละเอียดที่สังคมลืมเลือนไป จนกระทั่งในปี สองพันสิบห้า หนังสือของทั้งคู่ที่มีชื่อว่า Death on the Devil's Teeth ก็ได้ออกมาตีพิมพ์ จุดไฟให้ความลึกลับนี้ยังคงลุกโชน จากนั้นในปี สองพันสิบเก้า เจสซี่พอลแลกก็ค้นพบสิ่งสำคัญ ที่สำนักงานอัยการยูเนียนเคาน์ตี้ปรากฏว่าพวกเขายังคงมีสำเนาแฟ้มคดีต้นฉบับ เขาได้รับความช่วยเหลือจากมาร์คสไปวีอดีตผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารของสำนักงาน และได้ยื่นคำร้องขอเอกสารอย่างเป็นทางการ ภายใต้กฎหมายเปิดเผยข้อมูลของรัฐนิวเจอร์ซีย์ หลังจากความล่าช้าเนื่องจากการระบาดโควิดนานถึงสองปี ในที่สุดแฟ้มเอกสารก็ถูกปล่อยออกมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ภายในนั้นคือหลักฐานสำคัญที่เคยถูกเชื่อว่าสูญหายไปตลอดกาล ภาพถ่ายจากที่เกิดเหตุ รายงานชันสูตรศพ แม้กระทั่งผลวิเคราะห์จากห้องแลบของ เอฟ บี ไอ แต่เมื่อดูภาพถ่ายแล้ว เรื่องราวกลับต่างออกไปจากคำบอกเล่าในอดีต เพราะมันไม่มีทั้งสัญลักษณ์ดาวห้าแฉก ไม่มีซากสัตว์ ไม่มีแท่นบูชา มีเพียงกิ่งไม้และเศษหินธรรมชาติที่ดูคล้ายสัญลักษณ์ ผู้เชี่ยวชาญด้านอาชญากรรมเชิงพิธีกรรมได้ถูกจ้างมาให้ตรวจสอบ และก็เห็นตรงกันว่า สัญลักษณ์เหล่านั้นคือซากธรรมชาติไม่ใช่เครื่องหมายลัทธิแต่อย่างใด แม้แต่บันทึกภายในของเจ้าหน้าที่สืบสวนที่ออกมาเปิดเผยในปี สองพันสี่ ก็ระบุว่าตำรวจบางคนเคยสงสัยว่าเธออาจเสียชีวิตจากการเสพยาเกินขนาด แม้ผลพิษวิทยาจะสรุปไม่ได้ชัดเจนก็ตาม แต่เนื่องจากพบหลักฐานการใช้ยาเสพติดหรือร่องรอยการใช้ความรุนแรงโดยตรง คดีนี้จึงถูกระบุว่าเป็นการเสียชีวิตที่น่าสงสัย และยังคงไร้บทสรุป หัวหน้าตำรวจเมืองสปริงฟิลด์ได้ออกมายืนยันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ว่าสัญลักษณ์ที่ผู้คนพูดถึงนั้น แท้จริงแล้วดูเหมือนเครื่องหมายคริสต์มากกว่าจะเป็นเครื่องหมายซาตาน สิ่งที่หลายคนเห็นในตอนนั้นอาจเป็นเพียงภาพที่เจตนาการเติมเต็มด้วยความกลัว แต่ถึงกระนั้นมุมของลัทธิซาตานก็ไม่อาจถูกตัดทิ้งได้อย่างเด็ดขาดเช่นกัน บางคนเชื่อว่าอาจมีใครบางคนจัดฉากเพื่อที่เกิดเหตุดูเหมือนพิธีกรรม มีเพื่อนของเจเน็ตคนหนึ่งอ้างว่าเคยเห็นชายคนหนึ่งที่ชอบรับเธอตอนโบกรถ และชายคนนั้นเรียกตัวเองว่าพ่อมด นั่นเป็นคำพูดที่ฟังดูโอ้อวด หรือมันเป็นคำเตือนล่วงหน้า ก็ไม่มีใครรู้แน่ชัด อีกหนึ่งทฤษฎีที่รับความสนใจไม่แพ้กันก็คือ เจเน็ตอาจถูกฆาตกรรมโดยใครบางคนที่เธอรู้จัก หรืออย่างน้อยก็เป็นคนที่เธอพบเจอในวันนั้น โดยเหตุการณ์ในวันนั้น เจเน็ตมีแผนจะโบกรถไปบ้านเพื่อน ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ดูไม่แปลกเลยในยุค เจ็ดสิบ แต่นั่นเองที่อาจเปิดโอกาสให้ผู้ไม่หวังดี หนึ่งในทฤษฎีถูกพูดถึงก็คือมีชายวัยรุ่นหรือผู้ใหญ่คนหนึ่งพยายามลวนลามเธอและสถานการณ์อาจบานปลายจนกลายเป็นความรุนแรง เนื่องจากศพอยู่ในสภาพเน่าเปื่อยมาก จึงไม่สามารถระบุได้ว่าเธอถูกล่วงละเมิดทางเพศหรือไม่ และผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์บนเสื้อผ้าก็ไม่สามารถสรุปได้แน่ชัด ตำรวจได้สืบสวนผู้ต้องสงสัยที่เคยมีประวัติการกระทำผิดทางเพศหลายราย และถึงขั้นเปรียบเทียบคดีของเจเน็ตกับคดีฆาตกรรมหญิงสาวอีกสี่รายที่ยังไม่มีการจับกุมคนร้าย แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่พบความเชื่อมโยงที่ชัดเจน อีกกระแสหนึ่งเชื่อว่าอาจจะมีใครบางคนในกลุ่มเพื่อนหรือคนรู้จักของเธอมีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นแฟนเก่า เพื่อนรัก หรือญาติของนักบวช โดยมีข่าวลือว่ามีบุคคลในกลุ่มคริสตจักรบางคนพัวพันกับยาเสพติดหรือพฤติกรรมลึกลับบางอย่าง แม้จะไม่มีหลักฐานยืนยันชัดเจน แต่ก็นับเป็นตัวอย่างของข่าวลือที่เกิดขึ้นเมื่อคดีไม่มีทางไปต่อ บางคนเชื่อว่าเจเน็ตอาจถูกฆ่าที่อื่น แล้วนำศพมาวางไว้บนหน้าผาเพื่อสร้างภาพให้เหมือนเป็นพิธีกรรม ทั้งกระเป๋าถือที่ถูกพบกระจัดกระจายใกล้ศพ รวมถึงข้าวของต่างๆ อาจชี้ไปยังการลักทรัพย์ หรือความพยายามในการลบข้อมูลระบุตัวตน และสิ่งหนึ่งที่น่ากังวลที่สุดสร้อยไม้กางเขนสีทองที่เธอสวมใส่เป็นประจำได้หายไป มันหายไปไหนกันแน่ หรือว่ามันอาจจะถูกขโมยไปเพื่อเป็นของที่ระลึกของฆาตกรหรือไม่ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา นักเคลื่อนไหวอย่างเอ็ดเวิร์ด ซอซาโนและกลุ่ม Justice for Jeanette ได้พยายามผลักดันให้มีการวิเคราะห์ ดี เอ็น เอ จากหลักฐานที่ยังหลงเหลืออยู่ พวกเขาถึงขั้นยื่นฟ้องร้องเพื่อให้เขตยูเนียนเคาน์ตี้เปิดหลักฐานและให้ตรวจสอบใหม่ด้วยเทคโนโลยีปัจจุบัน แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรที่ไขคดีได้ แต่อย่างที่รู้กัน แค่รอย ดี เอ็น เอ เดียวก็สามารถเปลี่ยนทุกอย่างได้ ในภาพรวมทฤษฎีเกี่ยวกับการฆาตกรรมโดยคนที่เธอรู้จักนั้นมันเรียบง่ายและเป็นไปได้สูง และอาจจะพบเจอในชีวิตจริง อาจจะมีนักล่าที่ซ่อนอยู่ในคราบคนรู้จัก และจนถึงทุกวันนี้ยังไม่มีใครถูกลงโทษ ทฤษฎีที่สาม เจเน็ตอาจเสียชีวิตจากการเสพยาเกินขนาด อ้างอิงจากบันทึกภายในของเจ้าหน้าที่สืบสวนที่ถูกเปิดเผยเมื่อปี สองพันสี่ ระบุว่าตำรวจบางคนเคยสงสัยว่าเธออาจเสียชีวิตจากการเสพยาเกินขนาด ระหว่างไปเที่ยวกลุ่มวัยรุ่นในป่า และเมื่อเธอเสียชีวิตคนอื่นๆก็อาจตื่นตกใจเลยวิ่งหนีโดยทิ้งเธอไว้ในที่เกิดเหตุ แต่ผลพิษวิทยาก็ยังสรุปไม่ได้แน่ชัดและไม่พบหลักฐานการใช้ยาเสพติด แต่ทฤษฎีนี้แทบไม่มีหลักฐานรองรับ เจเน็ตไม่เคยมีประวัติว่าใช้ยาเสพติดรุนแรง พื้นที่ที่พบศพเป็นหน้าผาสูง ลาดชันและรกมาก ไม่น่าจะเป็นสถานที่ที่วัยรุ่นจะไปเที่ยวเล่นกันง่ายๆ ภาพจากที่เกิดเหตุก็ไม่พบกระป๋องเบียร์ขยะหรือร่องรอยของกลุ่มคนเลย มีอีกแนวคิดหนึ่งก็คือเธออาจประสบอุบัติเหตุเช่นตกเขาหรือถูกงูกัดขณะเดินป่าคนเดียว แต่ก็มีประเด็นขัดแย้งหลายจุด เพราะศพของเธอถูกพบบนยอดเขาไม่ใช่ด้านล่าง และสภาพศพก็มีบาดแผลรุนแรงหรือร่องรอยการตกจากที่สูง บางคนกลับตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะเป็นการฆ่าตัวตาย แต่พยานรอบตัวเธอกลับบอกว่าเธอเป็นคนร่าเริงเคร่งศาสนา รวมทั้งไม่มีจดหมายลาตายและสภาพแวดล้อมโดยรวมไม่ได้บ่งชี้ว่าเธอจงใจจบชีวิตตัวเองเลย สิ่งหนึ่งที่แปลกในรายงานชันสูตรศพก็คือพบระดับสารตะกั่วในร่างของเธอที่สูงผิดปกติ นั่นทำให้บางคนตั้งข้อสงสัยเรื่องการถูกวางยาพิษ แต่ก็ไม่สามารถระบุแหล่งที่มาของสารตะกั่วนั้นได้เลย อาจจะเป็นจากสิ่งแวดล้อมหรืออาจจะเป็นข้อมูลหลอกที่ไม่เกี่ยวข้องกับคดี นักสืบสวนใหญ่ในปัจจุบันตัดทิ้งทฤษฎีอุบัติเหตุหรือการฆ่าตัวตาย เนื่องจากมีหลักฐานสนับสนุน แม้มันจะเป็นไปได้ว่าเธออาจเสียชีวิตจากเหตุสุดวิสัย แต่เมื่อพิจารณาจากองค์ประกอบทั้งหมด โดยเฉพาะกระเป๋าที่ถูกรื้อสร้อยคอที่หายไป โอกาสกลับชี้ไปที่การฆาตกรรมโดยเจตนามากกว่า กว่า ห้าสิบ ปีผ่านไป เราอาจไม่เคยรู้เลยว่าอะไรเกิดขึ้นกับ JeanetteDePalma บนหน้าผานั้น หรือแม้แต่เธอตายอย่างไร แต่สิ่งที่เรารู้แน่ชัดคือ ความกลัวยังคงไม่เคยจางหายไปจากความทรงจำของชาวนิวเจอร์ซีย์ และคดีนี้ก็ยังคงเป็นปริศนาของประวัติศาสตร์สหรัฐต่อไป เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับเรื่องราวในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับ วันนี้ Mysteria ต้องขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ